สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยและดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านเป็นประจำทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.แห่งนี้นะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เอ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด True Vision ช่อง อาร์ สามสิบสอง และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ฟังย้อนหลังกันได้อีก หก เดือนหลังการออกอากาศทั่วโลกนะคะ นั่นคือสี่ช่องทางที่เราพบกันเป็นประจำ เพื่อที่จะมาสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยด้วยกันนะคะ วิทยากรของเราคืออาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม ตอนนี้ท่านกำลังพาเราไปเรียนรู้ทบทวนเรื่องของวรรณกรรมวรรณคดีอยู่ค่ะ วันนี้ไปฟังกันต่อนะคะ กำลังเจาะลึกเข้าไปถึงเรื่องราวของละครกันอยู่ ขอเชิญพบกับอาจารย์เลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับถ้าใครเพิ่งจะมาฟังรายการตอนนี้อาจจะงงนะครับอาจารย์พนอว่าเอ๊ะเรากำลังพูดถึงเรื่องวรรณคดีวรรณกรรมหรือเราจะพูดถึงเรื่องละครกันแน่
อ้าว ก็ละครเนี่ยมักจะนำเรื่องราวของวรรณกรรมวรรณคดีไปแสดง หรือว่าวรรณกรรมกับวรรณคดีที่เขียนขึ้นมาเนี่ยเก็บจากมุขปาฐะที่เขาเล่นละครกันแน่ เออ
ได้ทั้งสองอย่างครับอาจารย์พนอ
นั่นสิคะดิฉันก็ว่ามันไม่มีอะไรบอกเราได้ใช่ไหมคะ
ครับคราวนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนเนี่ยผมก็เลยเรียนไปตั้งแต่รายการต้นๆนะนะครับบอกว่าเวลาที่เราจะมองวรรณคดีเนี่ยถ้าเราไปแยกว่าเรื่องไหนมาจากไหนตรงไหนอย่างเงี้ยจะงง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอถึงวรรณคดีบทละครหรือวรรณคดีการละครหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยส่วนสำคัญเนี่ยก็คือตัวบทละครถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็บทละครที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยถ้าเขียนดีมีคุณค่ามีเชิงวรรณศิลป์ดีเนี่ยก็จะกลายเป็นวรรณคดีวรรณกรรมที่เรามาใช้เป็นหนังสือเรียนกันโดยที่ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเอาไปใช้ในการแสดงละครเสมอไปนะครับแต่จริงๆแล้วเจตนาของการเขียนนะก็คือเพื่อให้เป็นบทละคร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นตรงนี้เราก็เลยต้องเข้าไปเจาะลึกว่าอ้าวแล้วละครซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของเราเหมือนกันเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเราเจาะลึกในละครประเภทต่างๆสิ่งที่เราจะได้ก็คือเรื่องที่เราเอามาแสดงหรือบทละครนะเอามาจากวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องอะไรเราก็จะรู้จักวรรณคดีและวรรณกรรมเหล่านั้นนะครับคราวนี้รายการที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงการแสดงละครของไทยเนี่ยเราเริ่มที่ละครรำละครรำมีสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มที่หนึ่งเราเรียกว่าละครรำแบบมาตรฐานดั้งเดิมนะครับอาจารย์คงจำได้นะ
ค่ะ
มีละครชาตรี
แล้วก็
ละครนอกแล้วก็ละครใน
สามอย่าง
อ่าสามอย่างวันนี้จะมาให้ความรู้อีกนิดนึงถ้าเกิดใครเป็นนักละครอยู่แล้วนี่ก็อย่าคิดว่าเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนก็แล้วกันนะครับ
<laughs>
นะครับ
ป้าวนาคงชอบละค่ะ เพราะว่าป้าวนาเนี่ยฟังอยู่แล้วก็จะชอบเรื่องของละเมงละครอยู่แล้ว
อ๋อครับ
อ้อๆก่อนที่จะไปเข้าเรื่องราวที่เป็นเนื้อหาสาระ
ครับ
ดิฉันขอแทรกเอายาหอมมาให้อาจารย์ใจเด็ดก่อน
ครับ
โฆษณาค่ะ
ครับ
<laughs> คุณเกษรบรรจงเพียรส่งข้อความมาบอกว่ากำลังฟังวรรณคดีอยู่นะคะ
อ๋อขอบพระคุณครับก็พยายามที่จะทำให้ถูกใจหลายๆเรื่องเช่นเป็นเรื่องเก่าๆที่อาจจะถูกคอกับหลายๆท่านแต่ก็อาจจะ <laughs> แต่
อืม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 พอบอกว่าเรื่องเก่าๆมักจะคู่กับ <laughs>
นะครับถ้าหากว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆก็คิดเสียว่าสิ่งเหล่านี้มีโอกาสเป็นข้อสอบ
และเป็นสมบัติของท่านนะ
ครับ
โปรดเปิดคลังเก็บสมบัติด้วย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณบุษบากรบุญนาคก็ส่งข้อความแล้วก็โทรศัพท์มาคุย ฝากคารวะอาจารย์ใจเด็ดด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณบุษบากรครับวันนี้ขอเข้าสู่เนื้อหาต่อเลยนะครับ
ค่ะ
คราวที่แล้วผมได้พูดจบไปแล้วในเรื่องของละครรำมาตรฐานนะครับสามแบบ
ซึ่งมีสามอย่าง
อ่าวันนี้เราจะขึ้นละครที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ก็มีสามอย่างเหมือนกันนะครับอาจารย์ฟังแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะงงว่าอ่ะจริงเหรอมันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะละครที่ปรับปรุงขึ้นใหม่มีสามชนิดนะครับชนิดที่หนึ่งเราเรียกว่าละครดึกดำบรรพ์
นี่แหละใครๆก็งง
ครับ
เพราะว่าคำว่าชื่อดึกดำบรรพ์เนี่ยดิฉันนึกถึงไดโนเสาร์ ถูกไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
มันต้องเก่ามาก
ครับ
จนกระทั่งเราเรียกว่าดึกดำบรรพ์
ใช่ครับ
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านภาษาปากก็ต้องบอกว่าโน่นปีมะโวโกดปีทำนองนี้คือเก่ามาก
อ่า ใช่ครับ
จนเราเข้าใจว่านี่เก่าที่สุดแล้วนะ
ครับ
แต่อาจารย์ใจเด็ดเฉลยไปแล้วว่ามีเก่ากว่านี้
เก่าที่สุดก็คือละครชาตรีไงครับ
ค่ะ ที่เป็นผู้ชายล้วน
นะฮะ อ่านะครับ
แล้วก็มีกลิ่นอายมาจากทางปากใต้โน่น
อ่า
ค่ะ
จึงได้ชื่อว่าอะไรนะฮะโนลาชาตรี
ค่ะแล้วก็มาจากแขกๆเนาะ
อ่านะครับ ครับใช่ครับ
ค่ะ อ้าว ทีนี้เป็นละครดึกดำบรรพ์ค่ะ
อาจารย์ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าละครดึกดำบรรพ์เนี่ยเป็นละครที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า
นี่แหละ งง
ครับต้นตำรับจริงๆก็มาจากเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์นะครับท่านได้เดินทางไปยุโรปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยสามสิบสี่ และได้มีโอกาสได้ชมละครโอเปร่า อ่ะโอเปร่านี่หลายคนคงรู้จักดีนะครับละครร้องฝรั่งไงนึกออกไหมครับ
ไอ้ประเภทโอ้
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละ
ปีนกระไดฟังแล้วฟังอีกอะค่ะ
ครับปรากฏว่าเมื่อได้ไปชมละครโอเปร่าเนี่ยก็ชื่นชมคือเขาก็คงคัดคนที่เสียงได้ดีมาร้องนะครับก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาทำละครโอเปร่าแบบไทยเรามั่งก็เลยทำให้เป็นละครดึกดำบรรพ์จะใช้ผู้แสดงที่เป็นหญิงล้วนแต่จะต้องมีความสามารถพิเศษคือมีคุณสมบัติอย่างนี้ครับหนึ่งต้องเป็นคนเสียงดี
ค่ะ ค่ะ
ขับร้องเพลงไทยได้ไพเราะ
เพลงไทยนี่หมายถึงเพลงไทยเดิมที่หลายคนเคยเรียกนะคะ
ครับเนี่ยถ้าอาจารย์พนอเกิดสมัยนั้นโดนแน่นอนเลย
โดนเหรอคะ
ครับได้เลยได้แสดงเพราะเสียงดี
เขาไม่เรียกว่าโดน เขาเรียกว่ามีบุญ
อ่าได้แสดงนะครับเอาละนอกจากว่าจะเสียงไพเราะแล้วเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีรูปร่างงาม
โอ้โห งั้นตก
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> รำสวย
อะตกอีก
ครับ
เพราะว่ามือเนี่ยแบกฟืนขุดดินมาจนข้อแตกทุกข้อแล้ว
อ๋อ ครับ
ตก
เขาบอกว่าคือคนที่รูปร่างสวยงามแล้วก็รำสวยเนี่ยต้องเป็นเฉพาะตัวเอก
ค่ะ
อ่าตัวเอกต้องต้องรำสวย
อ๋องั้นดิฉันก็ไปเป็นตัวประกอบได้
ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเสียงดีก็ได้แสดงอยู่แล้วครับ
<laughs>
ครับคราวนี้พอท่านคิดละครดึกดำบรรพ์ขึ้นมาใช่ไหมครับก็ต้องหาเรื่องที่จะมาแสดง
ค่ะ หาเรื่อง
นี่แหละครับ
ค่ะ
เรื่องที่หามาก็คือบทละครตัวนี้แหละ เราก็จะได้เห็นว่าวรรณคดีวรรณกรรมมันมาเกี่ยวข้องตรงนี้แหละ
อ๋อ ค่ะ
นะครับเรื่องที่ใช้แสดงก็เป็นบทละครบางเรื่องและบางตอนเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับก็มีเรื่องสังทองรู้จักนะฮะ
รู้จัก
อ่านะครับคาวีตอนสามหึง
วัว ค่ะ
อ่านะครับ
สามหึง สามหึงฟังดีๆนะสามหึง
ครับตอนสามหึง ครับ เรื่องอีเหนาตอนไหว้พระ
อ่า
อ่านะครับ
บุษบาเสียงเทียน
ใช่ครับเรื่องสังสินชัยภาคต้น
ค่ะ
เรื่องกรุงพานชมทวีป เรื่องรามเกียรติ์เรื่องอุณรุตและเรื่องมณีพิชัย
อ่า เป็นเรื่องเด่นทั้งนั้นเลย
ก็คือจริงๆก็คือจับเอาในวรรณคดีวรรณกรรมเก่าของเรามาส่วนใหญ่จะเป็นมุขปาฐะเป็นพวกเขาเรียกว่านิทานพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มาสร้างบทขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้ในการแสดงละครดึกดำบรรพ์
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มีการนำเรื่องศกุนตลา ท้าวแสนปม แล้วก็เรื่องพระเกียรติรสมาแสดง
พระเกียรติรสนี่เคยได้ยินแต่ยังไม่เคยดูเลยค่ะ
ครับแต่ว่าท้าวแสนปมรู้จักใช่ไหมครับ
รู้จักหล่อมาก
อะไรครับ
ค่ะ สลักมะเขือ <chuckles>
ในหลักสูตรที่เด็กปัจจุบันเรียนในโรงเรียนเนี่ยจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งจากท้าวแสนปมจำได้ไหมครับ
เออ เหมือนคุ้นๆนะ
อันของสูงแม้ปองต้อง
แม่ปองต้องจิต
ต้องจิตนั่นแหละ
หากไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือ
อ่าเนี่ยแหละครับอันนี้ก็คือนำบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมาแสดงเห็นไหมก็จะมีวรรณคดีวรรณกรรมที่เป็นบทละครเกิดขึ้น
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเป็นบทพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย คือชื่อเนี่ยเราก็อาจจะคุ้นนะฮะแต่ว่าเรื่องที่นำมาแสดงเนี่ยที่เป็นวรรณกรรมแล้วก็มาสร้างเป็นบทละครเนี่ยอาจารย์พนอเคยได้ยินไหมครับเรื่องสองกรวอนวิก
ไม่
ไม่เลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยเลย
อ่าเดี๋ยวก็มีคร่าวๆนิดนึง
วอนวิกเลยนะคะ
ครับ
วอแหวนรอเรือ
ครับ
วออีกอวิก สองกอนี่สองมือ
ครับสองกรวอนวิกแต่ว่าอย่าไปแปลว่าสองกรแปลว่าสองมือนะครับ
<laughs>
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับเป็นเรื่องของยักษ์สองพี่น้องชื่อว่าสองกร
สองกร
กับวอนวิก
อ๋อ
อ่านะครับก็เกิดความแค้นที่เทวดาผลักหินมาทับพ่อของสองยักษ์นี่ตายโกรธมากก็เลยไล่เวทไล่เวทแปลว่าอะไรครับ
คาถาอาคม เวทมนต์
อ่า ครับคือเทวดามาผลักหินทับพ่อตายก็โกรธเทวดา
ค่ะ
ไล่เวทเสกให้วิมานเทพร้อนเป็นไฟ
โอ้
อยู่ได้ไหมครับเทวดา
อยู่ไม่ได้สิ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอเกิดเรื่องเหล่านี้เนี่ยใครล่ะครับที่ต้องมาแก้ไข
พระอินทร์แน่นอน
อ่าใช่เนี่ยมันลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วของไทยเราก็เสกดาวดวงหนึ่งนะครับให้เป็นนางฟ้าลงมาทำลายพิธี
โอ
ปรากฏว่านางก็ลงมาทำลายพิธีพอสองกรกระบอนวิกเห็นนางฟ้าคนนี้เข้าเป็นไงอาจารย์พนอ
้ สวยแย่งกันแน่ๆเลย
ใช่ครับเอากระบองมาตีกันเองตายทั้งคู่
ตายเลยไหมคะ
ตายทั้งคู่
ตายทั้งคู่
นะครับพระอินทร์สงสารโถมาเสียรู้เพราะเรื่องเหล่านี้หรือก็เลยชุบชีวิตขึ้นมาใหม่แล้วก็สั่งสอนให้เลิกประพฤติตนเป็นอันธพาล
ค่ะ
เนี่ยแหละครับเรื่องแค่นี้ผูกเรื่องแต่ว่านำมาแสดงเป็นละครดึกดำบรรพ์
อุ๊ย คนสมัยก่อนชอบออก
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากจะสนุกแล้วทำไมครับยังได้คุณธรรมจริยธรรมติดตัวกลับไป
ข้อคิดดีๆด้วย
ครับ เรื่องที่สองอันนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินเรื่องของจันทกินรี
ก็เป็นครึ่งคนครึ่งนกสิคะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธประวัติหน่อยนะครับ
บินได้ ค่ะ
เขาบอกว่าจากจันทกินรีชาดกก็เป็นชาดกที่ว่าด้วยความผูกพันจงรักภักดีนะครับครั้งเมื่อพระโพธิสัตว์อ่าพระโพธิสัตว์อาจารย์พนอหมายถึงใครครับ
พระพุทธเจ้าพระชาติหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
เสวยพระชาติเป็นจันทกินนร ตัวพระองค์เองเนี่ยเป็นจันทกินนรหรือจันทากินนร
ตัวผู้
อาตัวผู้และพระนางพิมพารู้จักใช่ไหมครับตามพุทธประวัติ
พระนางพิมพาก็ต้องเป็นพระมเหสี
ใช่พระนางยโสธราพิมพาซึ่งเป็นพระราชมารดาของพระราหุลนั่นเองพระนางพิมพาเนี่ยเป็นจันทกินรี
ค่ะ เป็นคู่กันมาแต่ปางก่อน
อ่านะครับแล้วปรากฏว่าคู่นี้ก็เป็นกินนรกินรีที่รักใคร่ผูกพันกันมากแล้วก็นางจันทกินรีนี่สวยงามมากแต่มีคนบอกว่าให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่บนยอดเขาตรงนั้นนะอย่าลงมาที่เมืองมนุษย์เป็นอันขาดเพราะจะอันตรายวันหนึ่ง นางจันทกินรีเนี่ยเขาอยากจะลงมาดูว่าโลกมนุษย์เนี่ยเป็นยังไงมันก็ลงมา
ยิ่งห้ามยิ่งยุสิคะ
อ่าลงมาปรากฏว่าพระเทวทัตขณะนั้นน่ะเสวยพระชาติเป็น พระเจ้าพรหมทัตเห็นนางจันทกินรีสวยอยากได้จะพนอ
ปิ๊งแน่ๆ เอิ้ม อาจารย์เว้นวรรคก่อน
ทำไม
สวยอยากได้อาจารย์พนอ
<laughs> ไม่ใช่ครับคือเห็นนางจันทกินรีสวยมากอยากได้เอามาเป็นเมียพูดง่ายๆเลยอ่ะ
<laughs> ครับ อาจารย์พนอ
<laughs> ไม่ใช่
ตกลงค่ะ
ครับก็ทำไงล่ะครับ
แย่งสิคะ
แย่งไม่พอครับมันมีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งฆ่าผัวเอาเมีย
อ๋อ ต้องฆ่าผัวมันเสียแล้วเอาเมียมันมา
ใช่ครับ
อันนี้เป็นคำที่ดิฉันดูลิเกเขาเล่นกัน
ครับ
แล้วโอ้โหฉากเนี้ยตะบันหมากลอย
<laughs>
<laughs> คนแก่โกรธมาก
ครับ
ต้องฆ่าผัวมันเสียแล้วเอาเมียมันมา
ครับท้าวพรหมทัตก็เลยเอาลูกศรน่ะธนูยิงจันทกินนรตายครับเพื่อจะแย่งเอานางจันทกินนรีนางก็เป็นผู้หญิงที่ผูกพันจงรักภักดี
ต้องรักเดียวใจเดียวฆ่าตัวตายตามแน่ๆเลย
ใช่ครับ นางก็โวยวายโวยวายสาปแช่งอุตลุดเลยว่าเนี่ยท้าวพรหมทัตจะต้องไปทุกอย่างเลย
ค่ะ
เดือดร้อนถึงเทวดานะครับพระอินทร์ท่านก็บอกว่าอ๋อพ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 อไม่ต้องเดี๋ยวฉันจะไปบอกพระพรหมให้พระพรหมก็เลยมาชุบชีวิตจันทกินนรกลับมามีชีวิตอย่างเดิมให้
อ๋อ
อ่าแล้วก็บอกเลยว่าก็บอกแล้วว่าอย่าลงมาจากเขาให้อยู่บนเขาไปเสวย
ดื้ออะ ดื้อ
ใช่
ดื้อ
นะครับเรื่องนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความผูกพันจงรักภักดีตรงนี้แหละนำมาแสดงเป็นละครดึกดำบรรพ์ครับอาจารย์พนอ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพระยศเกต
อันนี้เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่พูด
ใช่ไหมครับ
แต่จำไม่ได้ค่ะ
จากนี้ครับอาจารย์พนอนิทานเวตาล
อ๋อ
นะครับ
หลายๆเรื่อง นี่คือหนึ่งในเรื่องของนิทานเวตาล
ครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าอาจารย์พนออ่านนิทานเวตาลแล้วอาจารย์พนอจะงงเพราะว่านิทานเวตาลเนี่ยเป็นวรรณกรรมสันสกฤตเขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นวรรณกรรมที่คนที่แต่งเนี่ยก็คือศิวทาสแต่งขึ้นนะครับแล้วก็เล่าต่อกันมาเป็นมุขปาฐะยาวนานกว่า
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ปีโครงเรื่องเนี่ยก็เป็นการโต้ตอบเชิงปัญญาระหว่างพระวิกรมาทิตกับ
ปีศาจ
ที่ชื่อว่า
เวตาล
เวตาลเอาละครับคราวนี้ถ้าอาจารย์พนอไปดูแล้วเนี่ยอาจารย์พนอจะพบว่าเรื่องของพระยศเกตกับทีฆทัสสินผู้ภักดีเนี่ยเป็นเรื่องที่สิบสองเป็นเวตาลเรื่องที่สิบสอง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นฉบับที่กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ทรงพระนิพนธ์ขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่แปดอ่ะงงไหมครับ
สลับกันตอนไหนล่ะ
ไม่ใช่สลับครับคือนิทานเวตาลจริงๆเนี่ยมาจากเวตาลปัญจวิงสติปัญจแปลว่าเท่าไหร่เออ
ปัญจะ แปลว่าห้า
ห้าวิงสติแปลว่ายี่สิบ
อ๋อ ก็ต้องยี่สิบห้าสิคะ
ใช่เวตาลเดิมนะเขามียี่สิบห้าเรื่อง
ค่ะ
แต่ว่ากรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือนมสเนี่ยแปลแค่เพียงสิบเรื่องเท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องที่เราอ่านจึงเป็นเรื่องที่แปด
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละครับ
เชื่อมโยงกันตรงแล้ว
เอาละตกลงว่าละครดึกดำบรรพ์เนี่ยเรื่องที่แสดงก็จะมีอยู่เท่านี้
ค่ะ
นะครับต่อไปละครชนิดที่สองซึ่งเป็นเขาเรียกว่าละครปรับปรุงขึ้นใหม่เรียกว่าละครพันทาง
พอพานไม้หันอากาศนอหนู ทอทหารสระอางองูพันทางเขียนตรงตัวเลยค่ะ
อาจารย์พนอถ้าอาจารย์เดินไปแล้วเจอทางสามแพร่งเนี่ยอาจารย์จะไปถูกไหม
ถ้าคุ้นทางก็ไปถูก ถ้าไม่คุ้นทางก็คงต้องเสี่ยงสัตย์อธิษฐานเอาละค่ะ
ขนาดนั้นแค่กี่ทางนะครับ
<laughs> เอ่อ แค่สามทางค่ะทางสามแพร่ง
สามทาง
อันนี้มีพันทางดิฉันก็ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
อ่านะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับคือละครพันทางเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นละครแบบผสม
ลูกผสม
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วไม่ได้เกิดมานานเลยนะครับเกิดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่สี่ครับผู้ให้กำเนิดละครพันทางก็คือเจ้าพระยามหินทศักดิ์ธำรงชื่อเดิมคือเพ็งเพ็ญกุลเป็นผู้ให้กำเนิดละครในสมัยรัชกาลที่สี่
อ๋อ ค่ะ
ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้าท่านก็ได้เดินทางไปยุโรปแล้วก็ไปนำเอาวิธีการแสดงละครแบบยุโรปเนี่ยมาปรับปรุงละครนอกแสดงว่าเดิมทีเดียวท่านมีละครนอกของท่านมีคณะละครนอก
ก็ส่วนมากแล้วเจ้านาย
ครับ
หรือคหบดีเจ้าพระยาอะไรเนี่ย เขามีทั้งวงดนตรีทั้ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
คณะละครเลย
ครับบางคนมีฐานะหน่อยก็จะสร้างโรงละครขึ้นมาเองเลยอ่่านะครับคราวนี้ความคิดของเจ้าพระยามหินทศักดิ์ธำรงเนี่ยก็คือเดิมมีละครนอกแต่อยากจะให้เราดูแปลกเรียกความสนใจอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเป็นนำละครของยุโรปเนี่ยมาพัฒนาเป็นละครนอกของท่านให้แลดูดีขึ้น
ใช ค่ะ
ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ได้ทรงนำพระราชพงศาวดารไทยมาทรงนิพนธ์เป็นบทละครเช่นเรื่องวีรสตรีถลางใครครับวีรสตรีถลาง
คุณหญิงจันกับคุณหญิงมุก
อ่านะครับแล้วก็เรื่องคุณหญิงโม
ท้าวสุรนารีแห่งเมืองนครราชสีมา
อ่ารู้จักนะครับ อ่าสองแล้วนะครับขบฏธรรมเถียร
ขบถกับกบฏนี่คำเดียวกันไหมคะ
ใช่ครับขบฏธรรมเถียรเนี่ยเป็นกบฏจริงๆครับอาจารย์พนอแต่เขา
มีเรื่องจริงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
เรื่องจริงครับเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ไทยเลยเขาเขาเรียกว่ากบฏไพร่
อ้อ อู้
เขาเรียกกบฏไพร่
ไพร่นี่ก็คือผู้ที่เป็นบ่าวไพร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคนธรรมดาสามัญนี่แหละอาจจะเป็นทหารจะเป็นอะไรก็ตามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะครับในสมัยรัชกาลของพระเพทราชาพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบหก คืออย่างนี้ครับเจ้าฟ้าอภัยทศเนี่ยซึ่งเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เพราะว่าไม่ได้เกิดจากมเหสีเอกแต่ว่าก็มีคนที่เป็นลูกน้องเนี่ยไม่พอใจพระนารายณ์ว่า ขึ้นได้ยังไงทำไมไม่เอาเจ้านายฉันขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่พอใจการปกครองก็เลยก่อการกบฏปลอมตัวเป็นเจ้าฟ้าอภัยทศแล้วก็ไปหลอกชาวบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันกินยาวไปถึงสระบุรีลพบุรีตอนนั้นคือบ้านเมืองระส่ำระสายมากนะครับแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงนำมาสร้างเป็นบทละครเพื่อใช้เล่นเป็นละครพันทางก็เพราะว่าเนื้อหาก็คือต้องการจะสดุดีแล้วก็มองให้เห็นถึงพระบารมีของพระมหากษัตริย์เนี่ยว่าสามารถแก้ไขและปราบปรามพวกกบฏต่างๆได้ ซึ่งถ้าเรามองกลับไปดูเรื่องอื่นๆเช่นวีรสตรีถลางก็ดีคุณหญิงโมก็ดีเห็นไหมครับพูดถึงเรื่องบารมีพูดถึงอำนาจของคนที่เป็นเจ้าเมืองเจ้าคนนายคนนั่นเอง
เหมือนกับเทิดพระเกียรติ ยอพระเกียรติอะไรทำนองนั้น
ครับแล้วก็ทรงใช้เรื่องที่พระองค์นิพนธ์ขึ้นมาเนี่ยใช้ว่าบทละครพระราชพงศาวดาร นะครับและเรียกละครที่แสดงด้วยบทละครพระราชวงศาวดารว่าละครพันทาง ก็มีการนำเรื่องต่างๆเนี่ยมาแสดงส่วนใหญ่มักจะนำมาจากเรื่องละครนอก อาจารย์มนตอบได้ไหมครับว่าทำไมถึงเอาเรื่องละครนอกมาแสดง
ก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่ชาวบ้านคุ้นกันอยู่แล้วกระมัง
ใช่ครับคือถ้าอาจารย์ไปเอาเรื่องอื่นที่ชาวบ้านไม่รู้จักอ่ะก็จะไม่มีใครดูเลยเพราะนั้นจึงต้องจับละครนอกมานะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเรื่องหลังๆเนี่ยบทละครนอกก็คนอาจจะไม่รู้จักดีก็เลยไปเอาเรื่องที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่นพระอภัยมณีมาแสดงซึ่งเป็นเรื่องที่คนเนี่ยนิยมมากนะครับตั้งแต่เป็นกลอนก็อ่านกันแบบสนุกแล้วก็มาทำเป็นละครมาทำเป็นหุ่นกระบอกอะไรต่างๆซึ่งก็มีการพัฒนามานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีแต่เพียงพงศาวดารไทยนะครับที่ท่านนำมาเขียนบทก็มีของต่างชาติด้วยไม่ว่าจะเป็นจีนแขกมอญลาวถ้าผมเอ่ยชื่ออาจารย์พนออาจจะรู้จักหลายๆเรื่องเช่นห้องศิลป์
ค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ตั้งฮั่นนะครับแต่ที่ได้ยินแน่สามก๊ก
สามก๊ก
ซุยถังราชาธิราชนะครับ
ไปทั้งจีนทั้งมอญเลยค่ะ
ครับนอกจากนั้นแล้วยังมีการนำวรรณคดีเก่าแก่ของภาคเหนือคือพระลอนะครับมาสร้างเป็นบทละครพันทางด้วย
นิยมมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
พระลอกับละครพันทางเนี่ย จนทุกวันนี้ก็ยังมี
ครับเอาล่ะครับ อันนั้นคือละครพันทางเป็นละครรำที่ปรับปรุงขึ้น ต่อไปชนิดสุดท้ายเราเรียกว่าละครเสภา เรา
สงสัยต้องขับเสภากันทั้งเรื่องมั้ง
ไม่ใช่ครับ เราเคยพูดถึงวรรณคดีวรรณกรรมเสภาไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรามาให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงเรื่องของละครเสภา จริงๆแล้วละครเสภาเนี่ยก็มีกำเนิดมาจากการเล่านิทานนั่นแหละนะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคนก็นิยมฟังนิทานธรรมดาอยู่แล้วแต่พอมีการเล่าเรื่องและประกอบคิดแต่งเป็นกลอนใส่ดนตรีใส่เครื่องประกอบจังหวะอะไรขึ้นมากลายเป็นการขับเสภาแต่ว่าอันนั้นก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่มโหฬารยังไม่พิเศษพิสดารเท่าไหร่ จนกระทั่ง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ก็ทรงนำเอาเสภาเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับมาใส่ปี่พาทย์ประกอบเสภา อ่านี่ก็เกิดมีการใส่เครื่องดนตรีเข้ามานอกเหนือจากกรับนะครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นยุคสมัยที่นิยมดนตรีไทยสามชั้นนะครับเพราะฉะนั้นเพลงที่เอามาบรรเลงในการขับเสภาหรือในบทละครเสภาเนี่ยจึงเปลี่ยนเป็นสามชั้นหมดเลยนะครับจากสองชั้นเร็วไปก็ให้ช้าลงเป็นสามชั้นแล้วก็บอกว่าใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้อันนั้นคือเป็นวิวัฒนาการต่อไปในสมัยรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
มีการขับเสภาแล้วก็มีปี่พาทย์ส่งอ่านะครับเสภาร้องแล้วปี่พาทย์ส่ง
เขาก็เรียกว่าร้องส่ง
ใช่ครับ
นะคะ ดิฉันได้ยินว่าร้องส่งมาตลอดเลย
นั่นแหละครับ ถ้าเป็นร้องส่งในละครธรรมดาไม่มีปัญหาแต่ถ้ามาร้องส่งในการขับเสภาเราจะเรียกว่าเสภาทรงเครื่อง
โอ้โฮ
เคยได้ยินไหมครับ
เคยค่ะ
อ่านะครับ จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ห้าไม่ใช่ขับอย่างเดียวไม่ได้ร้องอย่างเดียวครับมีการนำตัวละครมาแสดงด้วยมารำประกอบด้วยนะครับนึกออกไหมครับเดิมขับธรรมดาแล้วก็มีกลับ
ค่ะ
ขยับขึ้นมานิดนึงมีปี่พาทย์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ขยับเข้ามาอีกหน่อยนึงมีรำเข้ามาเกี่ยวข้องต่อไปในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการนำตัวละครเข้ามารำด้วยนะครับแล้วก็ทำบทบาทออกตีบทตามเนื้อหาของคำขับเสภา เรียกว่าเสภารำนี่เป็นวิวัฒนาการ
วิวัฒนาการค่ะ
ครับ จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่หกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพกับพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นกวีพจน์สุปรีชาช่วยกันชำระเสภาขุนช้างขุนแผนและสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมานั้นน่ะต่อมากลายเป็นละครเสภาครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะเราจะเห็นได้เลยว่าเสภามีการพัฒนามาโดยตลอดนะครับจากการขับธรรมดามาสู่เสภารำเสภาทรงเครื่องจนมาเป็นละครเสภาและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้กล่าวทั้งหมดเนี่ยบทเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากนะครับเรื่องที่นำมาแสดงก็มักจะนิยมนำมาจากนิทานพื้นบ้านเช่นเรื่องขุนช้างขุนแผนไกรทองจากบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกเช่นพระราชวังสรรสามัคคีเสวกเรื่องพระรถเสนตอนฤาษีแปลงสารรู้จักใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็พระรถเมรีไหมคะ
ใช่ละครับนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องราวของละครรำซึ่งถ้าเราพูดในรายละเอียดเนี่ยเราก็จะพบว่าทุกบทที่นำมาใช้ในการแสดงละครรำนั้นนะก็คือวรรณคดีวรรณกรรมนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะได้รู้จักกันหลายเรื่องทีเดียวนะครับ
ก็พออาจารย์ใจเด็ดพูดถึงละครแต่ละประเภท ชื่อของวรรณกรรมวรรณคดีก็จะวนกลับไปที่เดิม
ครับ
วนกลับไปที่เดิม ทำให้เราได้มองเห็นว่า อ้อ เรื่องที่เป็นที่นิยมในสมัยก่อน ไม่ได้แปลว่ามันมีแค่นี้หรอกนะ แต่มันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านนิยม
อื ม
ในรั้วในวังก็นิยม เพราะเป็นหนังสือที่แต่งดี ผูกเรื่องราวเอาไว้ดี มีแง่คิดดีๆ จึงได้รับความนิยมมาตลอด และไม่ใช่เพียงเฉพาะยุคนั้นสมัยนั้น ยังนิยมมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
ถึงแม้ว่ารูปร่างลักษณะการแสดงออกแล้วองค์ประกอบต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม แต่เรายังได้ดูมณีพิชัย จำปาสีต้น
อืม ครับ
พระรถเมรี และอื่นๆทางรายการโทรทัศน์ ที่นำมาทำเป็นละครจักรจักรวงวงอยู่ เสื้อผ้าหน้าผม ฉากก็พยายามจะย้อนยุคกลับไปให้เราได้รับกลิ่นอายของวัฒนธรรมในยุคที่บทละครแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้นเกิดขึ้น เรียนคิดถึงสมัยที่ดิฉันเป็นเด็ก พอฟังวิทยุเราก็มโนไปจินตนาการไป
อืม
จนกระทั่งมีโทรทัศน์ขาวดำ โอ้โห มีความสุขกับการได้เห็นภาพ ซึ่งตอนนั้นแสดงสดแต่พอมาตอนเนี้ยมันไปไกลชนิดที่เหนือชั้นนะคะ
อืม
ได้เห็นเขาเรียกเอฟเฟกต์ ได้เห็นกราฟิก
อืม
ได้เห็นแอนิเมชัน ทำให้เรา โอ้โห เหนือฝันมากเลยใช่ไหมคะ อาจารย์ใจเด็ด
ใช่ครับ
นี่ถ้ารุ่นตายายดิฉันยังอยู่ สงสัยท่านคงมีความสุขมากกว่านี้ เพราะว่าในช่วง
อืม
แปดสิบ กว่าปีที่ท่านได้ดูละครพวกนี้ มันยังไม่มาไกลขนาดนี้เนี่ยเรายังมีความสุขเต็มที่
ใช่ครับ
แล้วโลกทุกวันนี้ คนเก่งคิดเก่งทำเก่ง ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเสมือนจริง แล้วก็ได้ภาพเกินจริงเยอะมากเลย
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณคนที่เป็นนักสร้างสรรค์ผลงานทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะคะ อาจารย์ใจเด็ด
ครับที่เราได้พูดไปทั้งหมดนั้นนะยังไม่ครบนะครับในเรื่องของวรรณคดีและวรรณกรรมบทละครนะครับพูดแค่เพียงว่าเป็นวรรณคดีวรรณกรรมที่เราได้มาเนี่ยก็คือการดูจากการแสดงละครหมวดแรกที่สุดที่เพิ่งพูดจบไปก็คือละครรำนะครับรายการต่อไปเดี๋ยวผมจะได้พูดต่อไปว่าละครที่อยู่ในวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยนะครับมีประเภทอื่นอีกแล้วก็จะมีวรรณกรรมให้เราเห็นอีกมากมายครับ
ละครร้องแน่ๆเลย เพราะว่าดิฉันเคยดู แล้วก็ชอบนะคะ อาจารย์ใจเด็ด
ครับ
ดูแล้วมีความสุข แต่ละที่คงไม่เหมือนกันแต่ตอนสมัยดิฉันเป็นเด็กอยู่บ้านนอกเนี่ย
ครับ
ละครร้องเนี่ยดิฉันมีญาติที่เขาเป็นคณะละครชื่อละครป้าค้ำก็จะร้องแล้วก็จะมีตัวละครนั่นแหละค่ะก็มานั่งแล้วก็ถือไม้ที่เป็นเครื่องประกอบจังหวะค่ะ
ครับ อืม ครับ
ทำด้วยไม้ไผ่ยาวๆสักศอกหนึ่งอะค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ตีประกอบจังหวะ
ตี ครับ
แล้วอาจารย์รู้จักวัดบ้านแหลม
อา รู้จักครับ
วัดหลวงพ่อบ้านแหลม
ครับ วัดเพชรสมุทร
วัดเพชรสมุทรวรวิหารไหมคะที่เนี่ยก็คล้ายๆกับวัดหลวงพ่อโสธร
ครับ ครับ
คือจะมีละครแก้บน
อืม
ประจำอยู่ที่วัด
ครับ
เพราะฉะนั้นป้าคำเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของละครที่ตอนหลังก็มาเป็นละครแก้บนอยู่ที่หน้าโบสถ์หลวงพ่อด้วย
ครับ
แต่ว่าพอมาถึงวันนี้ดิฉันกลับไปเนี่ยก็เป็นรุ่นไหนก็ไม่ทราบจะเกี่ยวข้องผูกพันกันหรือไม่ก็ไม่ทราบแต่เป็นความชื่นใจที่
อืม
ห้าหก ขวบก็มาเล่นละครแก้บนแล้วน่ารักน่าเอ็นดูเสียนี่กระไร
อืม อืม
คุณผู้ฟังที่เคารพคะนี่คือรากร่วมทางวัฒนธรรมของเราจะเห็นได้ว่าไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเมืองไทยเท่านั้นเวลาเจ้านายเรามีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศหรือพวกเสนาบดีข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่เดินทางไปต่างประเทศท่านใดที่มีความชอบเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องการแสดงทำนองนี้ท่านก็จะนำเอาวัฒนธรรมการแสดงของต่างชาติเข้ามาหลอมรวมให้มันมีสีสันหลากหลายขึ้นเพราะฉะนั้นโปรดติดตามรายการในรายการต่อไปนะคะท่านก็จะได้ฟังเรื่องราวของละครร้องซึ่งอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมเตรียมมาเล่าเยอะเลยล่ะค่ะแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนคงลาท่านเพียงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ